ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับว่าเป็นวัยที่กำลังสดใสและก็น่ารักมากๆครับสำหรับน้องยูจิน หรือว่าลูกสาวคนแรกของนักร้องสาวเจนนี่รัชนก หรือว่าเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนั่นเองครับคุณผู้ชม ถ้าใครได้ติดตามมาตั้งแต่แรกเนี่ยพูดตลอดเลยนะฮะว่าความน่ารักของน้องยูจินเนี่ยไม่มีลดลงเลยครับคุณผู้ชมมีแต่น่ารักขึ้นเรื่อยๆนะฮะล่าสุดครับคุณแม่เจนนี่เองเนี่ยได้มีการลงคลิปนะฮะในสตอรี่ IG นั่นเองครับคุณผู้ชมซึ่งเป็นคลิปที่โอ้โหบอกเลยว่าคนเป็นแม่เนี่ยทำงานมาเหนื่อยๆนะฮะพอมาเจอลูกสาวเนี่ยแล้วพูดแบบอะไรไปเนี่ยรู้เรื่องหมดเลยครับคุณผู้ชม แล้วก็บอกว่ารักกันรักกันนะฮะงานนี้เนี่ยน้องยูจินก็รู้หน้าที่ครับฮิวใจคุณแม่แบบเต็มที่เลยนะฮะให้กำลังใจไปสู้งานต่อเนี่ยได้แบบเต็มที่เลยนั่นเองครับคุณผู้ชม ซึ่งใครที่เห็นคลิปนี้เนี่ยเชื่อได้เลยว่าจะต้องหลงรักหนูน้อยคนนี้อย่างแน่นอนเลยครับสำหรับน้องยูจินนั่นเองนะฮะนอกจากนี้เนี่ยท้ายคลิปครับคุณผู้ชม คุณแม่อย่างเจนนี่เนี่ยบอกว่าไหนลองทำท่าโกรธหน่อย โอ้โห งานนี้ก็รู้เรื่องนะฮะทำท่าตามคุณแม่บอกเนี่ยเป๊ะ acting มาเต็มครับคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวเราลองไปดูคลิปวิดีโอนี้กันครับ
อะไรนะ ว่าไงนะ ไอ้ตะ น้องมาเฝ้าแม่ทำงานเหรอ หืม ไอ้ตะรักกันก่อนรักกันรักกัน รักกัน รักกันรักกันรักกัน ใครรักคุณแม่ยกมือขึ้น โอ้โห ทำไมลูก ความสุขของนางค่ะ ให้ได้อยู่ใกล้ จ้า โกรธก่อนโกรธโกรธโอ้โกรธโกรธโกรธ